อเสียงดังๆให้กับ
น้องจาสิงห์ชัย
เขาเคยคิดฮอดมึงบ่ เขาเคยโทรหามึงบ่ กินข้าวกับหยังสำบายดีบ่ เดือนหนึ่งเขาถามมึงจักเถื่อ เขาบ่ว่างมึงเข้าใจบ่ มึงสิโทรไปหยังกะดอกกะเดือ เขาบ่เคยโทรกลับจักเถื่อ ปานใดเนาะมึงจังสิเข้าใจ ให้บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทมทวนยังต่อยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักผู้ขี้เขากำลังสิทิมมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหักเขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้อง รั้งสิเว้าอีหยังเขาก็บอกกลับคืนมาใหม่ได้ละทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติขอบคุณครับผม เขาบ่หักมึงแล้วหูบ่ มึงบ่ต้องไปง้ออีหยังให้มันยาก ทำใจให้สบายบ่ต้องปาง หูอยู่ว่ามันยากแต่มึงก็ต้องเฮ็ดใจ ให้บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทมทวนยังต่อยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักหูขี้เขากำลังสิทิมมึงไป เขาบ่ได้ เขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้งสิเว้าอีหยังเขาก็บอกกลับคืนมาใหม่ได้ละทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติขอมือคนโสดได้บ่ เขาบ่ได้หักมึงแล้วก็เข้าใจนะแม่ มึงคือบ่อยากแท้บักหัวใจเอ้ย คนหน้าตาดีอยู่ไหนขอมือหน่อยได้ไหมครับ สวัสดีครับผมจาสิงห์ชัยนะครับเด้อคนโสดอยู่สายคนโสดอยู่สาย คนอีสานมีบ่ คนยโสบ้านผมมีบ่เนาะ ขอบคุณครับผมฮอนอยู่บ่ฮอนกับอดเอาเด้อ ฝากผลงานเพลงบักฮกขี่ในเด้อครับ ผู้ใดห้องได้ซอยห้องได้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ ให้บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนเอียงต่อยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักหูขี้เขากำลังสิทิมมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหักเขารู้โตนศาสนามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้อง รั้งสิเว่าอีหยังเขาก็บอกลำคืนมาใหม่ไอ้ละทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องทาง มาชา โสดๆจากบาทเนี่ยนะครับผู้ใดปรบมือขอถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ อันไหนก่อนครับ อยู่บ้านสังแต้ครับผม ขอบคุณครับ อยู่บ้านโน้นมาไทยวะ ขอบคุณครับสดๆหน่อยเนี่ย ฝากผลงานเพลงบักฮุขีในเด้อครับเด้อนะครับผมมื่อนี้ผมมีเพลงใหม่มาฝากน้ำนะครับก่อนอื่น สิไปร้องเพลงใหม่ผมมีเพลงเพลงหนึ่งครับผมเชื่อว่าคนอีสาน ถ้าได้ฟังเพลงนี้แล้วสิคิดฮอดบ้านแน่นอน สงกรานต์บ่หันมีผู้ใดบ่ได้กลับบ้านแน่บ่ครับ ว่าหันย้ายว่ายังเกาะ <laughs> อาจารย์ซีแล้วกันผมมีเพลงเพลงนี้ครับเหมาะกับคนที่ เป็นคนต่างจังหวัดคือผมนะครับทาจะเข้านะครับนาสีเขากับผู้ใดหลายคนที่เขามาเห็นงานอยู่ในเมืองหลวง บ่มีโอกาสได้กลับบ้านครับส่งเพลงนี้ส่งให้กับคนที่ถาเขาอยู่ทั้งบ้าน ถึงไม่ได้กลับไปนะครับคอวิดีโอกลับไปก็ยังดี จับได้ครับผมพร้อมติป หนึ่งพัน บาท ขอบคุณครับ ออกจากบ้านไปตามฝันในเมืองใหญ่ ป่าก่อนขี่ไทยเทียงหน้าน้อยที่เคยอยู่ ขี่กระป๋อมทางอยู่พ้นแต่มันตอดเงาให้เฮาสู่นกเขาตู่ห้องทรงทางผู้ลาไกล อันว่าโชคชะตาเฮาเกิดมาบ่คือเพิ่นมองที่เฮาสิเดินคือยากแท้นอปองไป สีวิไลนอเมืองฟ้าจากบ้านมาบ่แม่นไกลคือทอดอีพ่ออีแม่แท้นอมือใดสิได้คืนเมือ เขาโหยเกลืออีพ่อปันยังจำได้ เขากี่ท่าไข่อีแม่ปอนยังบ่ลืมน้ำตาย้อยคือพ่อยามใดแห้งให้ตึมคือฮอดบ้านแท้นอ ขอมือได้บ่ครับขอมือได้บ่ เป็นจังใดแน่อยู่ทางบ้านเฮาหนาวบ่ กินข้าวแลงละบ่คือทอดหลายอยากเว้าน้ำแม่สำบายดีอยู่เสียงตอบมาอยู่ทางกรรมได้เฮ็ดได้ทำไปนองานในเมืองไกล อีกบ่ดนสิกลับไปหาเด้อแม่ ให้เจ้าดูแลโตเจ้าของอย่าป่วยไข้ บอกอีพ่อนำเด้ออย่าเฮ็ดเวียกนักหลายถ้าจะเข้าสิหอบฝันกลับไปบ้านเฮา อีกบ่โดนคนอยู่โสคนยโสนะ ขอมือคนยโสนะครับอุดรธานีมีบ่ ขอนแก่นมีบ่ครับสารคามอำนาจเจริญ สารคามน้ำบ่ต้องเหมือนบ่ อันไหนก่อนครับ ม่วงสามสิบ หมายถึงว่าเสียเงินผมสามสิบป่ะครับ อ๋อ เขาห้วยเกลืออีพอปันยังจำได้ เขากี่ท่าไข่อีแม่ป้อนยังบ่เลย น้ำตาย่อยคืดพ่อยามใดแห้งให้ตึมคืดฮอดบ้านแท้นอ เป็นจังใดแน่อยู่ทางบ้านเฮาหนาวบ่ กินข้าวแลงละบ่ขึ้นฮอดหลายอยากเว้าน้ำแม่สำบายดีอยู่เสียงตอบมาอยู่ทางกรรมได้เฮ็ดได้ทำไปนองานในเมืองไกล อีกบ่ดนสิกลับไปหาเด้อแม่ ให้เจ้าดูแลโตเจ้าของอย่าป่วยไข้ บอกอีพ่อนำเด้ออย่าเฮ็ดเวียกนักหลายถ้าจะข่าวสิหอบฝันกลับไป บ้านเฮาอีกบ่โดนขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ เป็นจังใดแน่อยู่ทางบ้านเฮาหนาวบ่ กินข้าวแลงละบ่คือฮอดหลายอยากเว้าน้ำแม่สำบายดีอยู่เสียงตอบมาอยู่ทางกรรมได้เฮ็ดได้ทำไปนองานในเมืองไกล อีกบ่ดนสิกลับไปหาเด้อแม่ ให้เจ้าดูแลโตเจ้าของอย่าป่วยไข้ บอกอีพ่อนำเด้ออย่าเฮ็ดเวียกนักหลายถ้าจะข่าวสิหอบฝันกลับไป บ้านเฮา อีกบ่โดน ถ้าจะข่าวสิหอบฝันกลับไป บ้านเฮา อีกบ่โดน ขอบคุณครับผม มอบพิเศษนะครับ ผู้สาวผู้เบาต่างจังหวัดที่เขามาให้งานในเมืองหลวงนะครับเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณดอกกุหลาบครับแถมมาด้วยหนาม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอเสียงแฟนคลับไอไพนะครับมีบอ ย่ายเป็นอย่างเนาะ <laughs> ไม่ยัง มดแดงตอดแล้วบอย่าย <laughs> บอหยอกนะครับนะครับส่งกำลังใจให้กับพี่ไผ่นะครับตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับขอให้หายไวๆแล้วก็กลับมามอบความสุขความสนุกสนานให้กับด้านหน้าเวทีนะครับอันนี้ครับ พี่ไผ่เป็นยังพี่ไผ่บอกสบายครับนะครับ อะไรนะฮะ หายไวๆนะครับอ ขออยากร้องเพลงหน้าให้จักเพลงได้ป่ะครับแบบบ่มีดนตรี หักเจ้าแห้งเด้อ บ่จากเว้าสิว่าความใดสิเปรียบสายฟ้ากะยานหน่อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พอ เป็นจังบุญหัวใจแท้นอ หักเจ้าหลายกะดอ หักจนบ่ฮู้สิหาจังได้ ส่งกำลังใจให้กับพี่ไผ่ด้วยนะครับเมื่อนี้ผมมีเพลงใหม่มาฝากครับสิปล่อยวันที่สามนะครับผมวันที่สามพฤษภานะครับแต่วันนี้มีเพลงใหม่มามาฝากด้วยนะ อะไรนะครับพี่ ไปเที่ยวบ้านไหม อ๋อบ้านอยู่ใกล้ๆอันนี้คือจีบใช่ไหมครับ เอาละมื่อนี้ผมได้ผู้สาวละมื่อนี้ คุณพี่ชื่ออะไรนะครับผม ชื่ออะไรนะครับที่รัก ไปนอนห้องแอร์เย็นๆไหมมาสั่น ขอโทษนะครับอันคุณแม่คุณพี่ยังผมมีผัวมันมาครับ ผมเข้าไปห้องห้องแล้วผัวคุณแม่อยู่ในห้องในผมตายนะครับ ขอเสียงคนที่มีเคยมีความหักที่บ่สมหวังแน่ได้ป่ะครับ ใครที่ถูกทิ้งมามีบ้างไหมครับ เมื่อกี้ถามว่าใครถูกทิ้งมาอยู่ข้างๆตอบว่าผัวแม่ก็เพิ่งทิ้งหนูไปลูก ผมมีเพลงใหม่มาฝากครับผลงานเพลงในอัลบั้มดิจิตอลครับจะไหนกับขอฝากพ่อพี่น้องสุภสุคนในเด้อครับเด้อนะครับเป็นเป็นเป็นผลงานเพลงอัลบั้มแรกในชีวิตนะครับในแกรมมี่โกลด์นะครับจะไหนกับฝากพ่อแม่พี่น้องถ่าฟังน้ำนะครับมื้อนี้เอามาห้องสู่ฟังน้ำนะครับเอายามกันเลยนะครับมื้อนี้มีศิลปินหลายนะครับผมมีพี่ๆหลายท่านเลยนะครับที่รอขึ้นเวทีอยู่ในตอนนี้แต่ว่าตอนนี้รอสักครู่ครับเพราะว่าเพลงยังไม่มานะครับฮ้อนวะครับฮ้อนวะ อนุญาตให้คุณแม่ถอดเสื้อได้นะครับผม ถอดเสื้อได้ครับแต่ว่าห้ามถอดเสื้อข้างใน ถอดได้บ่ คันเจ้าเลือกแล้ว ก็ให้เจ้าไปกับเขา บ่ต้องสนหรือย่านอ้ายสิเหงาให้น้องไป ซา ไอ้ก็สิลืมห้อยยิ้มกับหักที่เคยผ่านมา เจ็บสำใดไอ้ก็สิกลั้นน้ำตาลบคราบความหลัง บ่ต้องย่านว่าอายอกหักบ่ต้องย่านว่าฮักอายพัง ให้เขาเฮ็ดหน้าที่ทุกอย่าง แทนอาย ขอให้เจ้าปลอดภัยถึงสิอยู่ในอ้อมกอดภัยก็สร้าง อายสิยินดีนำทุกอย่าง ถึงสิเจ็บก็สร้างอายเข้าใจ เจ็บเทื่อนี้อายสิดีใจครั้งถ้าอายหูจางว่าเขาหักเจ้าหลาย บ่ต้องสนคนแพ้หอบน้ำตามาส่งท้ายก็หูอยู่ว่าลืมเจ้าบ่ง่ายก็อายก็ยินดี มียาดมบ่ครับ เซลฟี่ คันเจ้าเลือกแล้ว อายสิเก็บหัวใจ บ่ดึงบ่รั้งคันว่าเจ้าสิไป ก็ให้โชคดี ลบความทรงจำที่ผ่านมาไปสู่ต่อกับเขา เด้อมือนี้ไอสิอาสาเจ็บตามหน้าที่ ยินดีนำเด้อ ขอเสียงคนโสดด้านขวามือหน่อยได้ไหม คนโสดอยู่ใสทางขวามือขอมือได้บ่ทางหน้าคนโสดอยู่ใส ทางซ้ายมีอยู่บ่ รุ่นนี้ห้ามบอกว่าโสด เราหยอกนะครับเด้อ <laughs> ฝากด้วยนะครับผลงานเพลงใหม่นะครับผมจะปล่อยวันที่สามพฤษภาคมนี้นะครับผมอ้อมกอดที่ปลอดภัย บ่ต้องย่านว่าอายอกหักบ่ต้องย่านว่าฮักอายพัง ให้เขาเฮ็ดหน้าที่ทุกอย่าง แทนอาย ขอให้เจ้าปลอดภัยถึงสิอยู่ในอ้อมกอดภัยก็สร้างอ้ายสิยินดีน้ำสุยาง ถึงสิเจ็บก็สร้างอ้ายสิเข้าใจ เจ็บเทื่อนี้อ้ายสิดีใจครั้งถ้าอ้ายหูจังว่าเขาเฮาเจ้าหลาย บ่ต้องสนคนแพ้หอบน้ำตามาส่งท้ายก็หูอยู่ว่าลืมเจ้าบ่ง่ายแต่อ้ายก็ยินดี บ่ต้องสนคนแพ้หอบน้ำตามาส่งท้ายก็หูอยู่ว่าลืมเจ้าบ่ง่าย อ้ายยินดีนำเด้อ ขอบคุณครับ สวดๆให้แน่นะครับสวดๆให้แน
อ่ะเสียงมาเสียงมา
่ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ